สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน มีใครโชคดีโชคดีมั่ง เข้า49 49ตัวนี้มีสูตรเดียวนี่แหละเข้า โอ้เลขสัญจรเนาะ ไปเน้นเอาที่0550คิดว่ามันจะเป็น ว่าเลขสัญจรเลยเอาสูตรเอาสุ่มนั้นมาลง มันออกตัวนี้ อันนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยสูตรนี้เข้าเลยเอาลงที่หนึ่งเลยสูตรที่มันเข้าจะลงไปก่อนเพื่อนเลย77ก็มาทีนี้94ก็มาตามต่องวดนี้มันจะมาตัวไหน ดูเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย บน EP ที่1บน เอาบนก่อนเอาตัวที่มันเข้าก่อนล่างไม่เข้าสักตัวเลย บนจับคู่ จำวันที่ 16/3/68 เราจะย้อนดูที่นี้เนาะย้อนดูตัวนี้อันนี้มันก็เข้า แต่งวดต่อไปไม่รู้นะคะ558700 51เราใส่แสนหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวก9ของที่ พันหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้งบวก4คงที่ ก็คือ5บวก1บวก9 8บวก0บวก5บวก4เท่ากับ10ได้5บวก2ได้7 โทรศัพท์เป็นมืดๆว่ะ4 บวก 5เป็น9บวก8ได้7บวก1แต้มเป็น8บวก2บวก1จับคู่กันก็คือ5 5 7 5 8 7 7 7 8เลขออกไปที่7 7เปลี่ยนหลักร้อยใหม่หลักร้อยไม่เข้า เปลี่ยนหลักร้อยใหม่เราจะใช้ที่ หน่วยบน10ล่างหน่วยล่าง บวก3คงที่ ก็คือ0บวก5บวก1บวก3ได้9 0บวกไปอีก3แต้ม8 9 0 0 7 7 3 7 7 9 7 7 8 4 7 3 7 7 5 0แสนหนึ่งครั้ง หน่วยล่าง บวก9คงที่พันหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้ง10บน10ล่างบวก4คงที่ ก็คือ8บวก0บวก9 4บวก5บวก7บวก7 8บวก9ได้7บวก2เป็น9 7บวก7เป็น14 4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13 4ก็เข้าอยู่เสียดายไม่ได้เอาสูตรนี้ดิ ไปเอา0550เยอะเลย แต่ไม่เข้า ก็คือ73 74 93 94หลักร้อยเราใช้ที่ หน่วย1ครั้ง10ล่างหน่วยล่างอันนี้หลักร้อยหลักร้อย ก็คือ7บวก5บวก0บวก3คงที่7เป็น10ได้5 6 8 บวก1บวก2บวก1บวก2ก็คือ5 9 4 6 9 4 8 9 4 เลขเดียวคือ8 1 8 8 9 4 5 4 5 4จ้างก็ไม่ถูกถ้ามีก็ตัดทิ้งหมดเลย ตัด54มาครบบนก็มาครบล่างก็ตัดทิ้ง <laughs> เพราะว่าไม่ชอบ ที่เลข4 8 9 5บวก4บวก9คงที่ ก็คือ8บวก4บวก9 8บวก9บวก5บวก4ถ้ามีก็ไม่เอาแล้ว45 45 48นี่ถ้าเจอตัดทิ้งหมดเลย ไม่นึก10 ปีนะตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์เพิ่นเป็นนายกนะเขาล็อกใส่54 45มาออกอีก10 ปี15 ปีแล้วมาออกครั้งหนึ่ง ก็คือ8บวก9เป็น7บวก4เป็น11ได้1บวก2เป็น3 4บวก5เป็น9 9บวก9เป็น18 8บวก8เป็น16ได้6 7จับคู่กันก็คือ1 6 1 7 3 6 3 7หลักร้อยเราก็เอา4หน่วยหลักหน่วย10ตัวนี้นะคะ นี่4 5 4บวก3คงที่4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13 3บวก3เป็น6ได้6 7 9ไปที่3 6นะ3 7 1 6 1 7เอาที่ไม่เหมือนกันนะ6 3 7 7 3 6 9 3 6 9 3 7ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ1นี้จับใส่เองนะคะ ไม่แน่ได้1อาจจะมาที่เห็นไหม เห็นไหม จับ4 1หลักร้อยผิดได้สุดนี่ เข้ามาตลอดตั้ง เข้ามาตั้งหลายงวด มาผิดจ้อยงวดนี้งวดสัญจรนี้ผิดเลย คิดว่าจะมา194 194 193แต่ไม่เข้าอ่ะมันมาเข้าตัวเดียวนี่94นี่แหละนี่แหละสี่หาง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ซื้อหมด ซื้อหมดจัดไปที่6นี่แหละ คิดอยู่ว่ามันจะออก6ออก7แต่ <laughs> คิดอยู่ว่ามันจะออกไปที่7แต่มันไปออกไปที่94ชอบก็จัดนะคะ เอาไป36แต่นี่ก็กันไว้เลย อันนี้ยังไม่ผิดนะ เข้ามาหลายงวดแล้วยังไม่ผิด4ตัวนี้ยังไม่ผิด แต่ดูงวดนี้มันจะผิดหรือจะถูก ว่าหลักแสนมันจะมา890อีก ตัวนี้ก็890แต่ไปเน้นที่0กับ8อันนี้ก็0กับ8หรือว่าจะมาหลักร้อยก็ไม่รู้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านดูคำเตือน เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า